ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับการ์ดจอรุ่นใหม่อย่าง Intel Arc B580 นะครับซึ่งอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับต้องถือว่าเป็นการ์ดจอในระดับราคา 10,000 บาท หรือว่าประมาณ 200 กว่าเหรียญนะครับของทางต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว แต่มันจะจริงแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ และผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตัวอย่างกับการเล่นเกมบนการ์ดจอ Intel Arc รุ่นนี้นะครับดูซิว่าความสามารถเป็นยังไงเอาไปดูเป็นน้ำจิ้มก่อนครับ
Hostile care package deployed.
ทีนี้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าการเล่นเกมเขาดูลื่นขนาดไหนนะครับอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งดีใจไปขนาดนั้นเดี๋ยวผมอยากให้ไปดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสำหรับการ์ดจอ Intel Arc B Series รุ่นใหม่กับการ์ดจอ Intel Arc รุ่นเก่านะฮะดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับสำหรับ Intel Arc B580 รุ่นนี้เข้ามาใน codename ที่เรียกว่า Battlemage ครับซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นที่มีจะวางจำหน่ายในปัจจุบันนะครับก็คือ Arc B580 แล้วก็ Arc B570 ครับการ์ดจอในซีรีส์นี้นะครับเขาวางเอาไว้สำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการเล่นเกมบนความละเอียด 1080p และก็ 1440p นะครับแต่แนวโน้มที่จะเล่นบน 1440p หรือว่า 2K เนี่ยมีมากกว่าครับและได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันโดยที่นะครับการ์ดที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นแบบ Limited Edition นะครับแต่ค่ายอื่นเขาก็มีออกมาเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ASRock Maxsun หรือว่าจะเป็น Sparkle ก็ตามครับโดยราคาแนะนำในช่วงแรกนะครับที่ Intel แจ้งมาก็คือ Intel Arc B580 เนี่ยจะอยู่ที่ 249 US ดอลลาร์ครับส่วน Arc B570 นะครับจะอยู่ที่ 219 US ดอลลาร์ส่วนราคาที่เป็นราคาไทยนะครับก็คงต้องรอวันที่วางจำหน่ายประมาณวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับโดยที่ก่อนหน้านี้นะครับหลายท่านอาจจะคุ้นเคยหรือว่าได้ใช้งานกันไปแล้วนะครับสำหรับ Intel Arc A Series นะครับซึ่งจะมี A5 A7 A3 นะมีครบเลยซึ่งผู้ใช้เองนะฮะส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะ happy เพราะว่าจะเป็นการ์ดทำงานด้วยแล้วก็การ์ดเล่นเกมด้วยเรามาดูกันในรายละเอียดนะครับว่า Intel Arc ที่เป็น A Series กับ B Series เนี่ยมีแตกต่างแค่ไหนนะครับผมทำเป็นตารางให้ดูแบบคร่าวๆนะครับดูจากตรงนี้ได้เลย ได้เห็นข้อมูลในตารางกันไปแล้วนะครับส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะฮะซึ่งถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีผมก็พูดตรงๆเลยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับตัวเลขเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะฮะอาจจะไปใกล้เคียงกับ Intel A ที่เป็น A5 500 Series หรือว่า A700 Series แต่ในเรื่องเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็น Intel Xe2 นะครับหรือที่เรียกว่า Xe Core ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้มาพร้อมกับการประมวลผล SIMD 16 ครับ และการปรับปรุงด้านการใช้พลังงานเนี่ยดีขึ้นมาก ๆ นะฮะ รวมถึงการสนับสนุน Ray Tracing Unit หรือว่า RTU นะครับในการเพิ่มความสมจริงให้กับแสงสีแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ตรงนี้มีการปรับปรุงขึ้นมาเยอะเลย เช่นเดียวกับ Engine XMX นะครับหรือว่าเป็น XMX รุ่นที่2เนี่ยที่ทำงานร่วมกับ AI เนี่ยผมว่านะครับตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนหลายอย่างในการใช้งานด้าน AI นั่นเองครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือการเพิ่มอัตรา frame rate ในเกมนะครับให้ดูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นด้วย XeSS2 หรือว่าการ Upscale ในเวอร์ชัน2 แล้วนะครับ ซึ่งทาง Intel นะฮะเพิ่ม 2 ส่วนนี้เข้ามาใน Arc B Series รุ่นใหม่ด้วย นั่นก็คือ XeSS Frame Generation นะฮะชื่อนี้คุ้นๆไหมตรงนี้นะครับจะใช้เป็นเทคโนโลยีที่เป็น AI มาช่วยจัดการภาพนั่นเองครับ และต่อมานะครับจะเรียกว่า XeLL นะครับหรือว่า Xe Low Latency ครับซึ่งจะลดอาการ delay ระหว่างการเกิดภาพต่อภาพให้ได้สั้นลงมากที่สุดนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพที่ปรากฏเนี่ยมันต่อเนื่องแล้วก็ไหลลื่นนั่นเอง และอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือการใส่ buffer หรือว่า VRAM ขนาดใหญ่มาให้นะครับ เพื่อให้การใช้งานบนจอที่มีความละเอียดสูง หรือว่าการแสดงผลในระดับ 1440p เนี่ยทำได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของไฮไลท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างเช่น Intel Xe หรือว่า Xe Core เนี่ยเขาเปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่เป็น Xe2 นะครับ ออกแบบให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น สามารถทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ใหม่ๆ หรือว่าเกมใหม่ๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น มีการปรับปรุงประสิทธิภาพในด้านการใช้พลังงานได้ดีกว่ารุ่นเก่าถึง 50%เลยทีเดียว โดยใน Xe Core จะเป็นหน่วยประมวลผลหลักใน GPU ของ Intel ครับ นอกจากใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ยังมีผลต่อการทำงานกราฟิก หรือว่า AI สำหรับ Xe Core 2 นี้นะฮะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีจำนวนมากถึง 20 unit ด้วยกัน และยังมีในส่วนที่เรียกว่า Intel XMX นะครับหรือว่า Intel Xe Matrix Extension นะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบ AI นะ ในการเพิ่มขีดความสามารถให้กับการประมวลผลได้ดีกว่าเดิมถึง 16 เท่าด้วยกัน และยังเร่งความเร็ว Workload นะครับในส่วนของ XeSS2 หรือว่า Intel AI Playground เนี่ยรวมถึงการปรับเข้ากับ AI อื่นๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับ Intel เขายังชูเรื่องของ Ray Tracing เพิ่มมากขึ้น โดยในเรื่องราวของ RTU หรือว่า Ray Tracing Unit เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการจำลองแสงสีที่ตกกระทบกับวัตถุภายในฉากนั่นเองครับทำให้ภาพเนี่ยดูสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยรุ่นใหม่นี้นะครับจะเปลี่ยนมาเป็น RT Gen 2 ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าถามว่ามีอะไรปรับเพิ่มเติมบ้างก็ตัวอย่างนี้เลยครับ เรื่องแรกนะครับก็คือ BHV นะครับคือการคำนวณหาจุดกระทบของแสงที่มีความแม่นยำ รวมถึงนะครับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เพื่อหาจุดที่เกิดแสงสีที่ถูกต้องในการปรากฏนะฮะบนภาพ 3 มิตินั่นเอง ซึ่งเวลาคุณเล่นเกมนะฮะคุณจะสังเกตได้เลยว่า ความสมจริงมันจะมากขึ้นนั่นเองครับ โดยเขาจะมีองค์ประกอบต่างๆ เข้าไปร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cache ที่ขนาดใหญ่ขึ้นจาก Xe HPG ซึ่งเป็นรุ่นเดิมนะ ที่เป็น A Series เนี่ย 2 เท่าครับ Pipeline เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1.5 เท่าจากของเดิม แล้วก็เพิ่ม Ray Triangle Intersection per Cycle นะครับ ตรงนี้ผมว่ามันอาจจะดูซับซ้อนมากเกินไป แต่ก็จะบอกไว้ว่ามันเป็นการคำนวณที่ทำให้ภาพเนี่ยเกิดความแม่นยำเมื่อเกิดแสงตกกระทบนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะดีกว่า 2 เท่ากว่า XE ที่เป็น LPG รุ่นเก่าครับ โดยสิ่งที่หลายคนน่าจะให้ความสนใจและสื่อต่างประเทศเนี่ยก็จะชูเรื่องนี้กันเยอะเลยทีเดียว มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนจาก XeSS ครับ โดย 3 ส่วนนี้จะประกอบไปด้วย XeSS Frame Generation ครับ XeLL หรือว่า Low Latency แล้วก็ XeSS ที่เป็น Super Resolution นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การแสดงผลมีความต่อเนื่องแล้วก็นุ่มนวลนะครับ โดยเฉพาะกับเกมใหม่ๆนะครับ ซึ่งเกมเมอร์เนี่ยจะได้สัมผัสกันบนการ์ดจอรุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ โดยในช่วงแรกนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นหรือว่าใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า XeSS2 นะครับจะมี 1 เกมนะครับ ซึ่งเราก็ทดสอบให้ดูกันด้วยผมโปรยตรงนี้ให้ดูเล็กๆแล้วกันนะครับสำหรับเกม F1 24 ตรงนี้จะเป็นการใช้งานนะครับที่จะเห็นภาพของ XeSS2 ได้มากที่สุดนั่นเองครับ ดูจากตัวอย่างนี้ได้เลย โดยการทดสอบของ Intel นะครับเขาจะใช้วิธีการปรับความละเอียดที่ 1440p ครับ และเปิดใช้งาน Ray Tracing ที่เป็น High นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า XeSS2 เนี่ยจะให้ประสิทธิภาพสูงกว่าการใช้งานตัว Super Resolution เดิมถึง 3.9 เท่าเลยทีเดียวครับ โดยสิ่งที่คุณจะเห็นในวิดีโอต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือการทำงานของ XeLL นะครับ ซึ่งโดยการใช้งานนะครับตัว XeLL เนี่ยจะเปิดทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราทำตามเงื่อนไขของตัว XeSS2 นี่เองนะฮะ เมื่อเปิดใช้งานในเกมแล้วตัวระบบที่เป็น XeLL แล้วก็ XeSR เนี่ยก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่เลยครับ ในส่วนของการแสดงผลนะครับ ตัวการ์ดที่ผมได้มาเนี่ยที่เป็น Limited Edition นะครับ ก็จะมีพอร์ตมาให้ถึง 4 พอร์ตด้วยกัน โดยแบ่งเป็น HDMI 1 แล้วก็ Display Port 3 ครับ โดยพอร์ตการแสดงผลนะครับ จะรองรับ 8K 120 Hz HDR นะครับ บน HDMI 2.1 และที่เหลือนะครับที่เป็น 3 พอร์ตที่เป็น Display Port 2.1 เนี่ยจะรองรับที่ 8K 60 Hz ครับ รวมถึงการต่อพ่วงจอได้มากสุดถึง 4 จอด้วยกันเป็นแบบ 4K 120 Hz HDR นั่นเองครับ โดยที่การ์ด Intel Arc B580 นี้นะครับเขายังรองรับการเล่นเกมที่เป็น HDR10 Plus ได้อีกด้วยนะครับ โดยที่ตารางที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงของ Intel Arc B580 แล้วก็ B570 เนี่ยจะมีส่วนต่างจากการ์ดรุ่นเก่ายังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xe Core Xe Vector Intel XMX รวมไปถึง Graphic Clock แล้วก็ Memory Clock นั่นเองฮะ โดยถ้ามองกันทั่วๆไปแล้ว B580 เนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ เช่นเดียวกับ VRAM ที่มีมากถึง 12 GB ในขณะที่ B570 จะมีอยู่ที่ 10 GB ส่วน bandwidth ค่าการใช้พลังงานเนี่ยจะมีต่างกันไม่มากครับ ส่วนใหญ่เทคโนโลยีจะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยครับ และสำหรับแพ็กเกจนะครับที่ผมได้มานี้เป็นการ์ดจอในรุ่นที่เป็น Limited Edition นะครับหรือหลายท่านอาจจะเรียกว่า Reference อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับตัวกล่องก็จะเป็น2ชั้นนะครับมีด้านนอกด้านในโดยที่ด้านในจะเป็นกล่องแข็งนะครับแล้วก็มีแพ็คกันกระแทกอย่างดีเลยด้านหน้าก็จะเป็น Intel Arc B580 นะครับมาที่รายละเอียดของตัวการ์ดกันดีกว่านะครับตัวการ์ดเองนะครับตัวนี้จะเป็น Limited Edition นะครับด้านหน้ามีพัดลม2ตัวเช่นเดียวกับในส่วนของที่เป็น A770 หรือว่า A750 รุ่นเก่านะครับแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ Reference ตัวเก่าเนี่ยที่เป็น Limited เนี่ยจะไม่มีช่องนี้แต่รุ่นนี้ก็คือให้มาด้วยเป็นช่องการระบายความร้อนผมว่าเป็นทรงที่คล้ายๆกับหลายๆรุ่นในท้องตลาดนะครับที่เริ่มทำแบบนี้และให้การระบายความร้อนที่ดีเพราะว่าตัว PCB ที่แท้จริงมันอยู่ประมาณเท่านี้เองนะครับมีไม่เยอะส่วน detail ของเขานะก็จะมี Intel Arc ตรงนี้นะครับแล้วก็ Intel Arc B580 ทางนี้นะครับส่วนพอร์ต connector ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปมี4พอร์ตนะครับใช้พื้นที่ประมาณ2สล็อตนะครับไม่กว้างแล้วก็ไม่ได้เกะกะมากเกินไปเท่าที่ผมติดตั้งนะได้หมดเลยนะครับเคสเล็กก็ยังใส่ได้เลยแล้วก็ด้านบนจะเป็นช่องสำหรับไฟเลี้ยงนะครับเป็นแบบ6+2 pin ใช้เพียงช่องเดียวเท่านั้นนะครับกินไฟไม่เยอะครับสำหรับการ์ดรุ่นนี้ผมเชื่อว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับโดยตัวการ์ดเองนะครับใช้ไฟเลี้ยงนะครับก็ใช้ power อยู่ที่ประมาณ145 วัตต์นะครับเป็นค่า TDP นะแต่ power supply เนี่ยแนะนำว่า 550 วัตต์นะครับหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยคือ 600 วัตต์ขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วก็เป็น power ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับเอาละครับเดี๋ยวก็ได้เวลาสำหรับการเล่นเกมแล้วก็การทดสอบจริงๆแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับการ์ดจอรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวสเปคที่เราใช้ในการทดสอบเป็นอย่างไรครับ ในการทดสอบนะครับครั้งนี้ผมขออนุญาตลุยเกมแบบล้วนๆนะฮะสำหรับการทดสอบอื่นๆผมอาจจะใส่เข้าไปบ้างนะครับแทรกไปในบางส่วนแต่ว่าอยากจะเห็นประสิทธิภาพในการเล่นเกมนั่นเองครับเริ่มกันที่เกมแรกครับกับ Black Myth Wukong ตัวเกมนะครับใช้สเปคที่หนักพอสมควรนะครับเพราะจากที่เคยทดสอบนะการ์ดจอระดับกลางก็ถือว่าเหนื่อยนะและผลที่ได้จากการทดสอบบนการ์ดจอ Intel Arc B580 รุ่นนี้นะครับผมทดสอบบน Full HD เปิด High Setting นะครับแล้วก็เปิด Ray Tracing ด้วยตรงนี้ผมว่าได้ภาพนี้กำลังสวยแล้วก็ความลื่นไหลพอเหมาะเลยนะครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 frame per sec บวกๆนะฮะ เมื่อเปิดใช้งาน XeSS ครับ แต่ถ้าจะเอาแบบไหลลื่นแน่ๆนะครับ frame rate ระดับ 80 เฟรมขึ้นไป แล้วก็ max สุดได้ราวๆสัก 100 frame per sec เนี่ย ผมแนะนำว่าลองปรับเป็น medium แล้วก็เปิด XeSS ครับ จะทำให้ภาพเนี่ยดูสบายตามากยิ่งขึ้นเวลาที่เล่นแล้วก็เคลื่อนไหวเร็วๆครับ มาอีกเกมหนึ่งครับกับ Call of Duty Modern Warfare 2 ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกพลังการ์ดจอหนักมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าการ์ดจอมันช่วยการเล่นเกมได้ดีกว่าจริงๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้จอเฮิร์ตซ์สูงๆนะฮะ ในการทดสอบผมนะครับบนความละเอียด Full HD เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ผลที่ได้ก็ไม่เกินคาดเท่าไหร่นะครับ เพราะถ้าคุณเน้นการเล่นเกมแบบลื่นๆ ภาพสวยๆ ในระดับหนึ่งนะฮะ ปรับแค่ medium ก็น่าสนใจแล้ว frame rate ทะลุ 200 frame per sec ไปแบบสวยๆ ครับ แต่ถ้าคุณต้องการความแม่นยำภาพที่คมมากขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาย headshot ยิงระยะไกลนะครับ ปรับไป Extreme ได้เลยนะฮะ มีให้เห็นระดับ 100 frame per sec แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ปรับ Ultra และเปิด Ray Tracing จังหวะโดนโจมตีหนักๆ frame rate ก็ยังไม่ drop ลงไปมากนักนะครับ เรียกได้ว่าเล่นแบบสวยๆ ภาพลื่นได้อย่างสบายครับ ส่วนถ้าจะเล่นเกมนี้ในระดับ 2K ขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิด Intel XeSS บนโหมด Ultra Setting ดูนะครับ ดูจะเหมาะสมสำหรับเกมเมอร์ที่อยากเล่นเกมระดับ 2K นั่นเองครับ ขยับมาที่เกม Forza Horizon 5 นะครับ เกมแข่งรถภาพสวยแบบนี้เนี่ยไม่น่าพลาดครับ งานนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นได้แบบสวยๆ ลื่นๆ ภาพเนี่ยแทบไม่สะดุดเลยนะฮะ บนโหมดที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อนะครับ ตั้งบน Ultra นะครับ เพราะว่า frame rate แตะไปอยู่ที่ราวๆสัก 110 frame per sec บวกๆเลยนะ ตรงนี้อยากให้คุณเล่นเกมได้ภาพสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมก็อยากแนะนำว่าอยากให้ภาพที่มันต้องไหลเนียนด้วยเช่นกัน คนที่อยากได้เอฟเฟกต์สวยๆ แสงรอบตัวดูเนียนใส สีสันจัดจ้าน บนจอ gaming ดีๆ สักรุ่นนะฮะ ผมแนะนำว่าลองปรับเป็น Ultra Setting ครับ จากนั้นเปิด Ray Tracing ไปด้วย ภาพเนี่ยเรียกว่าสวยจัดๆเลยครับ หรือว่าต้องการแบบปรับสุดแต่ต้องไม่หลุด 100 frame per sec นะครับ แนะนำเป็น Extreme Setting ครับ เปิด XeSS แล้วก็ใส่ Ray Tracing เข้าไปด้วยนะครับ ภาพดูลงตัวมากๆ ผมว่าเหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะเสพภาพสวยๆ ไปด้วย แล้วก็เล่นเกมลื่นด้วยครับ ขยับมาที่เกม Action Adventure อย่าง Spider-Man Remaster กันครับ เกมนี้เดิมทีภาพสวยอยู่แล้วนะครับ แต่จะสะดุดหรือไม่เนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับการเซตระบบให้ดีครับ โดยเกมนี้จะมีการเรียกใช้การ์ดจอหนักในบางช่วงนะครับ โดยเฉพาะคุณอยู่ในช่วงเอฟเฟกต์เยอะๆ หรือว่ามีการโจมตีรอบตัวเยอะๆนะครับ มีการระเบิดอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าการ์ดจอไปไม่ถึงเนี่ยผมว่ามีสะดุดเยอะเลย โดยถ้าคุณต้องการเล่นแบบ safe สุดๆนะฮะ แล้วก็ให้ภาพสวยด้วยเนี่ยผมว่าปรับ medium ก็ตอบโจทย์ได้แล้วครับ แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่มากกว่านะครับ ภาพต้องสวยเล่นได้ลื่นด้วย จะขยับไปที่ High และเปิด XeSS พร้อมกับ Ray Tracing พร้อมกันก็พอไปไหวนะครับ ในระดับที่เรียกว่า 60-70 frame per sec ราวๆนี้นะฮะ ภาพที่ได้เนี่ยจะสวยเนียนแล้วก็ให้ความลื่นไหลระดับ 8 เต็ม 10 เลยทีเดียวครับ แต่ก็ยังมีบางจังหวะนะครับที่สะดุดอยู่บ้าง ส่วนถ้าอยากจะอยู่กับเฟรมระดับ 100 frame per sec นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้เปิด High นะครับ แล้วก็ปิด Ray Tracing ลงนะครับ คือเดิมมาภาพสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ถ้าคุณอยากได้ความสบายตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ Ray Tracing อาจจะไม่ต้อง การเคลื่อนไหวเนี่ยแทบจะไม่สะดุดเลยนะครับ หรือว่าจะไปที่ Very High ก็ได้นะครับ ก็ อยู่ที่ราวสัก 80 เฟรม per sec บวกๆเนี่ยพอไหวครับ ก็เรียกว่าเป็นการ์ดจออีกรุ่นหนึ่งที่สามารถจัดการเกมหนักๆแบบนี้ได้นะครับสำหรับ Intel Arc B580 ครับ ไปลุยกันต่อกับ Battle Royale ยอดฮิตอย่าง PUBG ครับ กับเกมแอคชั่นในแบบ Battle Royale สบายๆ แบบนี้นะครับ Intel Arc B580 บนโหมด 1080p อาจจะดูเป็นเรื่องง่ายนะครับ เพราะสามารถรีด frame rate ได้แบบสบายๆตานะครับ เรียกว่าเกินกว่า 100 เฟรม per sec นั่นเอง แต่ถ้าอยากจะเล่นให้จุใจเต็มตานะครับ ผมแนะนำเลยเลือกจอขนาดใหญ่ครับ 27 นิ้วขึ้นไปก็ดีความละเอียดระดับ 2K ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังไงก็สามารถเล่นได้ลื่นครับ แต่ถ้าคุณยังมาในสาย e-sport เน้นจอ 24 นิ้ว 144 Hz ขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำเลยเปิด Ultra ครับ แล้วก็ดัน Render Scale ไปสุดๆที่ 120 นะครับ คุณจะเห็นความสวยงามแล้วความคมชัดของฉากแบบเต็มหูเต็มตาเลยนะฮะ ผิดกับที่คุณเคยเล่นมาอย่างแน่นอน เพราะจากที่คุณได้เห็นกราฟนี้แล้วนะครับ เวลาที่ผมปรับไปแบบสุดๆแบบนี้ frame rate ยังวิ่งไปมากกว่า 100 เฟรม per sec นะครับ ดังนั้นถ้าได้จอดีๆ ภาพสวยๆ คุณเล่นสนุกได้ทั้งวันแน่นอนครับ มาที่เกมแอคชั่นอีกเกมหนึ่งนะครับ กับ The First Descendant ครับ เป็นเกมแนวแอคชั่น adventure อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามุมมองเป็นแบบบุคคลที่ 3 นะครับ กราฟิกเนี่ยต้องถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว จากการทดสอบเกมนี้นะครับต้องถือว่าดึงสเปคหนักเอาการนะฮะ เพราะภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ โหมด medium ถือว่าเป็น safe zone นะฮะ เพราะว่าคุณจะได้มากกว่า 110 เฟรม per sec นั่นเอง แต่ถ้าอยากได้ภาพที่ดีมากกว่านะครับ Ultra Setting คือทางเลือกนะ แต่ก็ทำให้เฟรม drop ลงมาอย่างน้อย 30-40% เลยทีเดียวครับ อันนี้คุณก็ต้องเลือกเอาเองนะครับ แต่ยังไงก็ดีนะฮะ ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะคุณยังใช้ตัวช่วยอย่าง XeSS ในการเรียก frame rate กลับคืนมาได้ครับ บนการเล่น Ultra เนี่ย คือผมว่าถ้าคุณเซตเอาไว้นะครับ แล้วก็ตั้ง XeSS ด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะได้เห็น 100 เฟรม per sec ได้เลยทีเดียวครับ ทีนี้มาถึงเกมสำคัญที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในตอนแรกนะครับ ว่าเขารองรับการใช้งาน XeSS2 นะครับหรือว่า XE2 นั่นเอง กับเกมที่เรียกว่า F1 24 ครับ เป็นเกมเดียวในเวลานี้นะครับ ที่ทำให้เห็นถึงศักยภาพของ XeSS2 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดบน Intel Arc B580 รุ่นนี้ได้อย่างชัดเจนครับ กับเกม Racing สไตล์รถแข่งนะครับ ที่ภาพสวยมากๆเลย แล้วก็เรียกใช้งานการ์ดจอได้หนักพอสมควรเลยครับ โดยเกมนี้นะฮะทาง Intel แนะนำมาว่าให้ตั้งค่าเป็น Motion Blur Strength นะครับ ให้ปรับเป็น0ครับ แล้วก็ปิด VRS นะครับ โดยพอถ้าคุณใช้ XeSS Frame Generation เนี่ย ระบบจะเปิดใช้งาน XeSS ที่เป็น Low Latency ให้แบบอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งเท่าที่ลองเกมนี้นะครับ บนการ์ดจอ Intel Arc รุ่นใหม่เนี่ย ก็ถือว่าใครที่มีจอระดับ 2K 140p เนี่ย ก็สามารถเล่นได้ลื่นแล้วก็สวยมากครับ บนการตั้งค่า High Setting โดยที่ระดับ 1080p Medium เนี่ย ไปได้มากกว่า 200 เฟรม per sec ครับ โดยถ้าเปรียบเทียบการเปิด XeSS Frame Gen นะครับ กับไม่เปิดนะ ให้ผลที่ต่างกันพอสมควรครับ อย่างเช่นโหมด High ที่เปิด Ray Tracing ค่านี้ทำให้เกมดูน่าสนใจมากขึ้นครับ แล้วก็น่าเล่นอย่างมากเลย การเปิดใช้ XeSS 2 นะครับ ให้ผลดีกว่าการไม่เปิดอยู่ราวๆสัก 90 เฟรม per sec เลยทีเดียวครับ โดยถ้าคุณเปรียบเทียบการเปิด XeSS Frame Gen กับไม่เปิดนะฮะ ตรงนี้ให้ผลทดสอบต่างกันพอสมควรครับ อย่างเช่น เวลาที่คุณเปิดใช้งานในโหมด High นะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing ด้วย ตัว frame rate ที่ได้นะครับ มันจะต่างกันเวลาใช้งาน XeSS 2 เนี่ย อยู่ราวๆสัก 90 เฟรม per sec เลยทีเดียวครับ ยิ่งถ้าดูส่วนต่างบนโหมด Ultra Setting ด้วยแล้วนะครับ ให้ frame rate ต่างกันถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ตามตัวอย่างในกราฟนี้เลยครับ Ultra เปิด XeSS 2 จะได้ที่ 124 เฟรม per sec ครับ ส่วนถ้าปิดจะอยู่ที่ราวๆสัก 69 เฟรม per sec เท่านั้น เกมนี้นะครับเป็นเพียงตัวอย่างเดียวในหลาย ๆ เกมนะครับที่กำลังออกมาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าถึงเวลานั้นคอเกมเนี่ยจะได้สัมผัสทั้งความแรงและความสวยงามในการเล่นได้มากขึ้นนั่นเองครับ ลองเล่นเกมหนักๆโหดๆกันไปแล้วนะครับ หลายคนมองว่าเอ๊ะแล้วเรื่องอุณหภูมิจะเป็นไงบ้างสำหรับการ์ดรุ่นนี้นะครับ ผมทดสอบมาให้ดูด้วย จะเห็นได้ว่าตัวการ์ด Arc B580 รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับ 2 พัดลมด้วยกันนะฮะซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยค่อนข้างเหลือแล้วนะครับสำหรับการใช้งานในปัจจุบัน เนื่องจากในระหว่างการเล่นเกมเนี่ยจะมีโหลดประมาณสัก 80-90% นะฮะ ในระหว่างการเล่นเกมนะครับ process ที่อยู่ราวๆสัก 80-90% ของการ์ดจอเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 5-60 องศาเซลเซียสเท่านั้น ส่วนการทดสอบนะครับแบบ Full Load เลยนะ ผมใช้ FurMark ในการทดสอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ run การ์ดจอแบบ 100% นะก็ยังไม่เห็นความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่ประมาณสัก 74-75 องศาเซลเซียส แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ราวๆสัก 60 กว่าองศาเซลเซียสเท่านั้นเอง กับการทดสอบแบบ Open Case นะฮะ ที่อุณหภูมิห้องราวๆสัก 25 องศาเซลเซียส ซึ่งถ้าคุณจัด flow ลมดีๆ ภายในเคสนะครับ มีพัดลมมากพอแล้วช่องระบายความร้อนออกได้เยอะนะครับ ก็น่าจะลดไปกว่านี้ครับ ทาง Intel เองไม่ได้มีในเรื่องของตัว การ์ดจอสำหรับการเล่นเกมเพียงเดียวนะครับ โดยเขามองว่า Intel Arc รุ่นนี้เป็นการ์ดจอทำงานก็ได้ แล้วก็รองรับการทำงานด้าน AI ด้วยเขาจะมีซอฟต์แวร์มาให้ใช้งานมากมายเลยครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ในช่วงแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะช่วยในการสแกนนะครับมอนิเตอร์แล้วก็ตรวจเช็ค แล้วก็ปรับแต่งนะครับในส่วนของการ์ดจอที่เป็น Intel Arc รุ่นใหม่นี้ครับ ซอฟต์แวร์นี้เรียกว่า Intel Graphics Software นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นและควรมีติดเครื่องไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานร่วมกับการ์ดจอ Intel Arc B580 รุ่นนี้ โดยเขาจะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานร่วมกับการ์ดจอได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์นี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่ช่วยในการตรวจเช็คการอัปเดต driver ให้กับคุณพร้อมกับการแจ้งเตือนที่รวดเร็วครับ รวมถึงการตรวจเช็คหรือว่ามอนิเตอร์การทำงานของการ์ดจอได้แบบเรียลไทม์นะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณนาฬิกาแรงดันไฟ รอบพัดลม process แล้วก็อื่นๆอีกด้วยนะครับ สะดวกสุดๆเลย แต่ที่สำคัญนะครับ ใช้ในการปรับจูนเลือกโปรไฟล์ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โหมดการทำงานทั่วๆไป การทำงานด้านกราฟิก รวมไปถึงการเล่นเกมก็ตามนะครับ เช่นเดียวกับโหมดการใช้งานอื่นๆ เช่น การทำงานร่วมกับระบบคำนวณ โดยเฉพาะเรื่องของภาพการแสดงผล รวมไปถึงการ render กราฟิก ทุกอย่างมีรวมอยู่ในซอฟต์แวร์นี้แล้วครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ PresentMon ครับ โดย Intel นะครับเขายังใส่ใจการใช้งานของเกมเมอร์แบบทุกฝีก้าวนะครับ ด้วยการแนะนำซอฟต์แวร์นี้มาให้ใช้สำหรับการมอนิเตอร์แล้วก็การตรวจเช็คสภาพต่างๆของการ์ดจอ Intel Arc นั่นเอง โปรแกรม PresentMon นี้นะครับจะโชว์สถานะต่างๆของการ์ด ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณนาฬิการอบพัดลม อุณหภูมิ process ซึ่งเวลาที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยคุณจะสามารถมองเห็นได้เพราะว่าเขาสามารถตั้งเป็นแบบ Overlay ก็คือคุณจะมองเห็นได้เป็นแบบเป็นหน้าต่างขึ้นมาเลยระหว่างที่คุณใช้งานนะครับ แสดงผลในแบบเรียลไทม์ได้ คุณจะใช้ในการสแกนระหว่างที่คุณเล่นเกมได้บอก frame per sec ได้บอกแรงดันไฟอุณหภูมิได้อีกด้วยครับ โดยการตั้งค่านะครับ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้แสดงผลจอใหญ่จอเล็กเป็นแบบแจ้งเตือนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับทำได้คุณตั้งเอาไว้เองได้ครับ เพราะว่าเขามีเซตระบบให้คุณจัดการได้เองครับ และอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ AI Playground นะครับ นี่ก็เป็นอีกซอฟต์แวร์หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังจะเดินสายในเรื่องของ Creator การออกแบบหรือว่าการทำงานร่วมกับ AI นั่นเอง เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ดึงความสามารถของ NPU ที่ใช้ AI ในการ Generative ในการสร้างสรรค์งานได้นะครับ ทั้งในส่วนของการตอบคำถามสร้างภาพ หรือว่าการใช้งานอื่นๆนะครับ การ upscale เรื่อยต่างๆ การทำให้ภาพนี้ดูดีมากยิ่งขึ้นก็ทำได้ครับ โดยใช้พลังจากกราฟิกการ์ดนะครับที่มี XMX Engine ในตัวนะครับในการสร้างสรรค์งาน ผู้ใช้เองเนี่ยสามารถเริ่มต้นการใช้งาน AI ได้แบบง่ายๆนะครับ โดยงานเนี่ยจะต่างกันกับการใช้ AI Generative นะครับ เพราะว่าไม่ได้ถูกเก็บ on cloud นะครับ แต่จะเก็บไว้ในเครื่องเลย เพราะฉะนั้นก็มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสะดวกมากในระดับหนึ่งครับ ก็เป็นกราฟิกการ์ดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทำออกมาไม่ได้เพื่อเกมเมอร์อย่างเดียวนะครับแต่ยังเป็นการ์ดทำงานแล้วก็การ์ดเพื่อความบันเทิงในตัวได้อีกด้วยครับโดยในส่วนของความแรงนะครับผมก็ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าคอเกมยังไงก็ต้องการรีด frame rate ให้ได้มากที่สุดนั่นเองแต่อย่าลืมว่าตัวเทคโนโลยีอื่นแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยเขาก็ยังมีอยู่ในการ์ดรุ่นนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเข้ารหัสถอดรหัสนะครับการใช้งานด้าน AI นะครับอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญและถ้าพูดถึงประสิทธิภาพนะครับก็อย่างที่เห็นไปในการทดสอบนะครับหลายๆส่วนเองก็ตอบโจทย์ได้ดีผมว่ายึดเอานะครับในส่วนของ Medium หรือว่า High ในระดับ 100 frame per sec เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่สุดๆแล้วนะครับกับการ์ดในระดับกลางสนนราคาอยู่ที่ประมาณ249 US ดอลลาร์แบบนี้นะฮะถ้าเคาะราคามานะครับหมื่นบาทหรือว่าหมื่นต้นๆเนี่ยผมว่าก็ทำให้คู่แข่งหนาวๆได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Radeon 7600อันนี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วหรือว่าจะเป็น RTX 4060 ก็แล้วแต่นะครับและสิ่งที่ Intel จะต้องทำต่อไปนะครับนั่นก็คือการพัฒนาเรื่องของ Driver และการ co กับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็เกมนะครับที่มีวางจำหน่ายในปัจจุบันแล้วก็ที่จะออกมาในอนาคตนะครับเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวการ์ดนะครับให้เกมเมอร์เล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นต่อไปอีกครับแล้วคุณคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับการ์ดจอรุ่นนี้ Intel Arc B580 จะถูกใจกันหรือเปล่าหรือว่าอยากจะลองเล่นก่อนแล้วก็ค่อยช็อปกันเนี่ยก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะดูอ้างอิงจากเราไปก็ได้นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับและอย่าลืมถ้าชอบรีวิวแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วยพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ